เก็บมะนาวเร็ว เนี่ยปู่ตัดเมื่อวานเนี่ยมัน ตัดเมื่อวานเนี่ยมันร่วงหลายลูกอยู่นะเก็บเลย
เอ๊
ได้มาเยอะไหม ไหนดูสิ
ะ กี่ลูก
โอ้นับดูสิกี่ลูกนับดูสิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
โอ้โห
9
นี่
10
โอ้
ไปหาเพิ่มเติมที่อยู่ใต้ต้นน่ะอยู่ใต้ถือไปเนี่ยอยู่
อ่ะถือ แล้วมาโอ้ลูกแม่
ใต้ต้นนี้มีอีก
มัดผมก่อนมัดผมก่อน ปิดหน้า โอ้โหตื่นแต่เช้าเลยเหรอ ตื่นแต่เช้าเลยอ๋อ
มันขาดครึ่งนึงเหรอ ไหนยกขึ้นมาให้ปู่ดูสิเอา โอ้ยมะนาวมันขาดนี่มันโดนตัดเมื่อวานนี่นะ
No. เนี่ย ใส่อ่ะ
อ๋อเอาไว้ให้มันโตก่อน เดี๋ยวจะไปดึงออกมาไม่ต้องดึงหรอกแค่นั้นก็พอละ ลองกินสักลูกสิเอาเข้าปากเลย กัดดูสิ เป็นไงอร่อยไหม มองหน้า เคี้ยว เจอยัง นี่ไง นู่นนะนู่นนะนู่นนะ ก้มลงไป แต่เยอะยังไหนดูสิ นับดูสิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้โหได้10 ลูกละ ไปหาเพิ่ม
มันบอกว่ามันอยู่ตรงที่ร่วงเลย บอกว่า
เอามะนาวมาคุณย่าจะทำน้ำพริกค่ะ
เดี๋ยวรด เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้เดี๋ยวรดน้ำมะเขือ
อุ้ย รดน้ำมะเขือด้วยเด้อมะเขือลูกใหญ่มาก
จ้า ต้นนั้นแหละใส่ให้เต็มเลยจ้า นี่มะเขือมีลูกแล้วนะเดี๋ยวเอาไปจิ้มกับน้ำพริกนี่ นี่ออกลูกแล้วนี่เยอะแยะเลยมะเขือนี่เยอะแยะเลย นี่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 โอ้สบาย เอาไปจิ้มน้ำพริก ข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียว เอาน้ำ ฮะ
พอแล้ว
เอาน้ำข้าวเทใส่ ต้นไม้เลย
พอแล้ว